แพทองธาร เข้าโรงพยาบาลหลังกลับจากภารกิจเขมร มีเรื่องที่ทำให้ประชาชนหลายคนเป็นห่วงนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรหรือนายกอิ๊งค์กันค่ะ เมื่อล่าสุดเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านนายกเพิ่งเดินทางกลับจากการเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการแบบสดๆร้อนๆ แต่พอถึงไทยปุ๊บไม่ได้พักยาวค่ะ ต้องรีบตรงดิ่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อเข้าพักรักษาตัวทันทีหลังมีอาการไข้สูงปรี๊ด การเยือนกัมพูชาครั้งนี้ถือเป็นภารกิจสำคัญมากๆเลยนะคะ ท่านนายกได้เข้าพบและหารือข้อราชการกับสมเด็จฮุนเซนทั้งเรื่องเศรษฐกิจการค้าไปจนถึงการพัฒนาต่างๆแถมยังมีคิวไปดูงานที่ชายแดนและร่วมเปิดศูนย์วัฒนธรรมด้วยเรียกว่าแน่นเอียดตลอดทริปเลยค่ะ พอลงเครื่องบินที่เมืองไทยช่วงเย็นเมื่อวานนี้ ยี่สิบสี่ เมษายน ท่านนายกก็รู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวมีแค่นิดหน่อยค่ะแต่พอกลับไปถึงบ้านพักเท่านั้นแหละค่ะ อาการที่เนี่ยพุ่งพรวดสูงขึ้นอย่างน่าตกใจจนต้องรีบไปหาคุณหมอตอนประมาณสามทุ่มเมื่อคืนนี้เลยค่ะซึ่งคุณหมอก็ได้วินิจฉัยให้ท่านนายกแอดมิดด่วน นอนโรงพยาบาลไปเลยเพื่อตรวจเช็คอย่างละเอียดและจะคอยดูอาการกันแบบใกล้ๆค่ะ จากอาการป่วยนี้เนี่ยก็ส่งผลให้คิวงานแน่นเอียดของท่านนายกในวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ยต้องถูกยกเลิกไปก่อนทั้งหมดเลยค่ะทั้งการพบปะบุคคลต่างๆที่มีคิวเข้าหารือก็ต้องเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดค่ะโดยท่านนายกก็ได้มอบหมายให้ท่านรองนายกและเลขาธิการนายก stand-in ดูแลภารกิจแทนไปก่อนค่ะ แต่แต่แต่ไฮไลท์ที่ทำให้หลายคนอมยิ้มเนี้ยมาจากฝั่งท่านสามีนายกค่ะคุณปิฎกสุขสวัสดิ์เขาออกมาโพสต์อัปเดตอาการล่าสุดของภริยาผ่านอินสตาแกรม story ค่ะเป็นภาพท่านนายกนอนพักอยู่ในโรงพยาบาลพร้อมอมระบุเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบสามนาทีเมื่อคืนนี้แล้วแคปชั่นที่เขียนกำกับไว้เนี่ยแอบแซวภริยาแบบน่ารักน่ารักค่ะว่าใครเตือนไม่ฟังร่างกายเตือนแล้วไม่ไหวโอ้โหแคปชั่นนี้เหมือนจะบอกว่าแหมทำงานหนักจนร่างกายประท้วงเลยนะจ๊ะที่รัก แน่นอนว่าข่าวนี้ทำให้ประชาชนและคนที่ติดตามข่าวสารเนี่ยเป็นห่วงนายกอิ๊งกันอย่างมากค่ะต่างพากันส่งกำลังใจรัวๆและอวยพรให้ท่านนายกหายป่วยไวๆกลับมาแข็งแรงโดยเร็วนะคะถือเป็นอุทาหรณ์ว่าต่อให้เป็นนายกก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอด้วยนะคะ